สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนนะคะ วันนี้แคทตี้ก็ได้โอกาสแล้วนะคะ ที่จะมาบอกเพื่อนๆชาว Socialcam ที่เคยถามแคทตี้มาตลอดระยะเวลาที่แคทตี้เล่น Socialcam เนี่ยว่าอาหารผิวแคทตี้ทานของอะไรนะคะ ที่ก็ทานตัวนี้นะคะ เป็นของ Baby Kiss Gluta Lush นะคะ ซึ่งทานมาตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีเต็มๆนะคะ ตั้งแต่ช่วงที่เอ่อ Baby Kiss ได้เริ่มมี บี บี เนี่ยเขาก็ได้พัฒนาสูตรอาหารเสริมอาหารผิวของเขาเนี่ยมาโดยตลอดซึ่งมีแคทตี้นี่แหละค่ะเป็นหนูทดลองนะคะ โดยพัฒนาปรับสูตรเปลี่ยนส่วนผสมนั่นนี่ไปนะคะ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ลงตัวที่สุดแล้วก็ปลอดภัยให้ให้ประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ แต่ว่าวงเล็บนะคะให้ประสิทธิภาพสูงสุดอยู่ในความปลอดภัยอ่ะฮะและตัวนี้นะคะที่ชื่อว่ากูต้าลัชเนี่ยเพราะว่าส่วนผสมหลักของเขาเนี่ยคือกูต้าไทโอนะคะ ซึ่งมีปริมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งเป็นปริมาณสูงสุดที่ทางอย.นะคะกำหนดให้ใส่ได้นะคะ และเป็นกูต้าเกรดพรีเมียมนะคะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ และที่สำคัญยังมีส่วนผสมอื่นๆนะคะ ที่ช่วยบำรุงเรื่องผิวพรรณของเรานะคะ และส่วนผสมอื่นๆนี้ก็นำเข้าจากฝั่งยุโรปบ้างอเมริกาบ้างนะคะ คัดสรรส่วนส่วนผสมเกรดพรีเมียมทั้งหมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะ เอ่อมาพูดให้ฟังกันนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างที่เป็นตัวหลักๆ เอาตัวหลักๆนะคะ ก็มี alpha lipoic acid นะคะ ascorbic acid ก็คือวิตามินซีอย่างที่รู้กันนะคะ เป็นวิตามินซีที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ซึ่งถ้าวิตามินซีกับกูต้าเนี่ยทานไปพร้อมกันจะช่วยให้วิตามินซีจะช่วยให้กูต้าเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากเปลือกสนหรือ pine bark extract นะคะ แล้วก็มี L-cysteine นะคะ นี่ก็ช่วยเรื่องผิว สารสกัดจาก Acerola cherry สารสกัดจากมะเขือเทศหรือ tomato extract นะคะ อันนี้ก็ช่วยให้พวกผิวอมชมพูนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยด้านผิวนะคะ ลดเม็ดสีทำให้ผิวเราขาวขึ้น ผิวเรากระจ่างใสขึ้นนะคะ แต่ไม่กระจ่างใสแบบโทรมๆนะ ยังช่วยให้อมชมพู แล้วก็ให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นนะคะ ลดการอักเสบ ถ้าใครเป็นสิวอักเสบเป็นอะไรเนี่ย ตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะ แล้วก็เวลาเราเจอมลพิษควันพิษต่างๆ หรือเราเอ่อถ้ามีถ้าผู้หญิงคนไหนดูดบุหรี่หรือทานเหล้านะคะ ดูดบุหรี่และดื่มเหล้านะคะเอ่อเรามันจะทำให้สารกูต้าในร่างกายเราลดลง เพราะทุกคนเนี่ยจะมีกูต้าในร่างกายอยู่แล้ว ถ้าใครที่มีกูต้าน้อยเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยผิวคล้ำได้ง่ายนะคะ แล้วก็ผิวไวต่อแสง แล้วก็ผิวโดนทำลายได้ง่าย แต่ตัวนี้ก็จะไปเสริมกูต้าของเราขึ้นไปให้มันต้านแบบพวกเม็ดสีหรือต้านมลภาวะที่จะมาทำลายผิวเรานะคะ อย่างแคตตี้เนี่ยเป็นคนนอนดึกมากมากนะคะ ก็เรียกได้ว่านอนเช้าเลยดีกว่า นอนตีสี่ตีห้าแต่ก็ไม่โทรมถ้าเป็นก่อนอันนี้ก่อนที่จะทานตัวนี้นะคะ ตอนสมัยเรียน เอ แบค เนี่ยจะบอกว่านอนดึกก็โทรมนะคะ ไป present งานเนี่ยเพื่อนยังทักเลยเหมือนผีดิบนะคะ คือที่เป็นคนขาวอยู่แล้ว ถ้าแบบโทรมนี่ก็คือซีดตาจะแบบคล้ำแล้วก็เหี่ยวนะคะ ดูเหมือนผีดิบเลยนะคะ แต่ถ้าทานตัวนี้เนี่ยทำให้แคตตี้เนี่ยนอนดึกตีสี่ตีห้าแต่ก็ยังดู fresh อยู่นะคะ ก็จะมีหลายๆคนจะถามเคล็ดลับตลอดว่าทำไมพี่แคตตี้แบบนอนดึกตอบไลน์หนูดึกขนาดนี้ทำไมพี่แคตตี้ผิวยังสวยอยู่ผิวไม่โทรมผิว fresh อยู่นะคะ ใครที่เจอเจอตัวจริงก็จะชมเอ่ออันดับแรกก็จะคือเป็นเรื่องผิวนะคะ ก็คืออย่างที่เราขาวอยู่แล้ว แต่เราก็ต้องเสริมตัวอื่นให้ผิวเราสุขภาพดีด้วย เพราะเขาที่ทำงานหนักผลไม้ก็ไม่ได้ทานนะคะ ถ้าไม่มีอาหารเสริมตัวนี้ก็คงจะแย่นะคะ แล้วก็ เอ่อที่ใช้เวลาพัฒนาหนึ่งปีเต็มๆเนี่ยนานและที่สำคัญนะคะถ้าพวกอาหารเสริมเนี่ยระยะเวลาการขออย.เขาก็นานด้วยนะคะประมาณสามเดือนซึ่ง Baby Kiss เนี่ยก็ขออย.ถูกหลักทุกอย่างนะคะเป็นไปตามขั้นตอนทุกอย่างไม่มีการลัดขั้นตรงลัดขั้นตอนอะไรทั้งนั้นแล้วก็ เลขอย.มานะคะก็เลขอย.ก็อยู่ตรงนี้นะคะก็สามารถนำไปตรวจสอบได้นะคะในทางเว็บไซต์เลยนะคะก็จะแนะนำว่าสมัยนี้นะคะอาหารเสริมอะไรทุกอย่างเนี่ยพื้นฐานหลักๆเลยแค่พื้นฐานนะคะควรจะต้องมีเลขจดแจ้งนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะต้องเป็นเลขที่ตรงกับชื่อผลิตภัณฑ์ด้วยไม่ใช่เลขที่สวมถ้าเราเห็นเนี่ยแค่นี้ไม่ได้เราต้องเอาไปเปิดอินเทอร์เน็ตเปิดเว็บไซต์นะคะไม่อย่าเชื่อแบบอย่าเชื่อคนง่ายอย่าเชื่อแม่ค้าอย่างแคตตี้เนี่ยก็ไม่ได้บอกให้เชื่อแคตตี้นะเพื่อนๆต้องเอาไปตรวจก่อนนะคะไม่ใช่พี่แคตตี้พูดแล้วเชื่อหมดนะคะเอาไปตรวจก่อนแล้วค่อยมาเชื่อโอเคไหมว่าแคตตี้ปลื้มตัวนี้มากๆนะคะอยากให้ไปลองทานกันนะคะก็ถ้าทานแรกๆนะคะก็ประมาณอ๋อวันละสองเม็ดนะคะแต่ถ้าทานไปสักพักแล้วประมาณหมดหนึ่งกล่องเนี่ยให้ทานวันละเม็ดหนึ่งเท่านั้นทุกวันนี้แคตตี้ก็ทานแค่หนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะก็จะได้ผิวสวยผิวเปล่งออร่ากันนะคะแล้วก็เอ่อวันนี้ก็ไปแล้วนะคะรักนะคะจุ๊บๆบ๊ายบาย